สวัสดีครับ ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม วันนี้เรามาดู timer relay นะครับ อันนี้มี สี่ program นะครับ สี่ คำสั่งนะครับ สี่ ก็เรียกว่า สี่ โหมดการใช้งานนะครับ แล้วก็ Display ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ Display ทำได้ถึง เก้าสิบเก้า วินาทีครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วินาที ความละเอียดอยู่ประมาณ หนึ่ง วินะครับ หนึ่ง เซกนะครับ สามารถปรับทศนิยมได้ หนึ่ง จุดนะครับ รุ่นนี้นะครับ เอาคร่าวๆเลยนะครับ ก็จะมี Input บวกลบนะครับ เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ถึง สามสิบ สามสิบ โวลต์นะครับ ที่เขาบอกไว้นะครับ รองรับได้หลากหลายนะครับ หน้าที่ในการใช้งาน บางทีอาจจะใช้กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็ได้นะครับ จนถึง สามสิบ โวลต์นะครับ ส่วน Input นะครับ ก็จะมีบวกลบนะครับ แล้วก็มี Trigger นะครับ ส่วน Output เป็น Relay นะครับ มี เอ็น โอ นะครับ แล้วก็ คอม แล้วก็ เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้มันก็จะบอกไว้ตรงนี้นะครับ ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้ หรือไม่ก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ เอ็น ซี คอม แล้วก็ เอ็น โอ นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกัน มี trigger นะครับ แล้วก็คอม เอ้ย แล้วก็กาวนะครับ นอกจากนี้ไฟเลี้ยงบอร์ดนะครับ ใช้ ห้า โวลต์ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น พอร์ตสำหรับเสียบอีกทางหนึ่งนะครับ โอเค ขนาด ขนาดก็เป็นขนาดประมาณ เล็กประมาณสัก ห้า สิบเซน อยู่ประมาณสิบเซนนะครับ โดยประมาณนะครับ หรือไม่ก็ เพื่อสะดวกนะครับ ไขควงวัดไฟนี่ง่ายๆเลย นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูการ ทำงานของมันนะครับ ทีนี้ผมต่อวงจรไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมมันว่าโปรแกรม โปรแกรมที่ทำงานมันมีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งมันมีการใช้งานที่หลากหลาย นะครับ รองรับการใช้งานตามความเหมาะสมของเราเลย นะครับ โปรแกรมของมัน ก็มีประมาณสี่โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ โปรแกรมที่สองนะครับ โอ พี นี่คือ on time ซี แอล นี่คือ off time นะครับ แอล โอ พี ก็คือ cycle time นะครับ ก็คือทำงานเป็นรอบหมุนกลับไปกลับมานะครับ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้อันดับแรกเรามาดูโปรแกรมหนึ่งก่อน อ๋อ ทีนี้การใช้งานนะครับ อ๋อ พอดีอันนี้ผมตั้งโปรแกรมรันไว้แล้ว ปกตินะครับ ถ้าเข้ามานะครับ ก็จะเจอ stop เนี่ยนะครับ มี stop แล้วก็มี set เห็นไหมครับ แล้วก็มี up แล้วก็มี down นะครับ การใช้งาน นะครับ เรามาเลือกก่อนว่า stop มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ซี พี ซี พี นี่เหมือนเหมือนเป็นเขาเรียก เป็น sleep mode นะครับ ว่าเราจะตั้งหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี โอ ดี โอ ดี ก็จะเป็น Display Mode นะครับ คือถ้าเลือก Off เลือก On ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ซี พี ก่อน โอเคครับ พอกด ซี พี หนึ่งครั้งนะครับ ก็เลือก Off หรือเลือก On ก็ได้ แต่ทีนี้ผมจะเลือก Off นะครับ โอเค กดอีกทีนึงนะครับ เป็น โอ ดี นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะกดนะ โอ ดี เป็น on นะครับโอเค จบนะ ฟังก์ชันนะครับการใช้งานมากดปุ่ม นี่ปุ่มปุ่มเซตเนี่ยนะครับปุ่มนี้ นะครับ กดแช่ไว้นะครับทีนี้มันก็จะมี program ขึ้นเป็น พี จุดหนึ่ง พี จุดสอง พี จุดสาม พี จุดสี่ แล้วก็ พี สองจุดหนึ่ง พี สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง แล้วก็สี่แล้วก็จะวนขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้การตั้ง program เรากด P หนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้น โอ พี ก็คือ on time ก็คือสั่งให้ทำงานนะครับ ทีนี้ผมสั่งเป็นห้าแล้วก็มากดเลือก ว่าจะกดอะไร เช่นเราอัพเป็นสิบวิอย่างเงี้ย นะครับ เสร็จแล้วเราก็มากดเซตจึ๊บมันก็จะ โอ พี ทิ้งไว้ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วมันจะบอกว่าเนี่ย ที่ตั้งไว้สิบวินะโอเคไหมถ้าโอเค ก็กดแช่ไว้ก็เข้ามาที่โหมดมันมันก็จะจบนะครับ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ โอ พี ใน program program ที่หนึ่งมันบอกว่า ต้องกด start ด้วย trigger นะครับ มันจะขึ้น program มันนะครับ ตัวนี้มันก็จะไปสั่งที่โหลดเห็นไหมครับ โหลดก็จะทำงาน เมื่อเวลาหมดตึ๊บโหลดก็จะปิด แค่นั้นเองนะครับ ส่วน program พี หนึ่ง ขอโทษนะครับ program พี หนึ่ง พี สอง พี หนึ่ง พี สอง พี สาม เหมือนกันหมดครับผมลองแล้วมาขอเริ่มที่ พี สอง อย่างเดียวเลยนะครับ พี สอง ก็จะมาเซตเหมือนเดิมนะครับ พี สอง ก็กดไว้ ลองกด พี สอง ให้ดูก่อน พี สอง นี้จะเป็น โอ พี ขึ้นมา นี่คือ on time นะครับ ที่ผมตั้งไว้ สิบ สิบ วินะครับ แล้วกดอีกทีนึง ก็จะเป็น ซี แอล นะครับ เป็น off time นะครับ เป็น ห้า วินะครับ อันนี้ ซี แอล โอ พี ซี แอล นะครับ ปึ๊บ ถ้าเราตั้งไว้แล้วปึ๊บ อันนี้ โอ พี นะครับ ซี แอล มันจะขึ้น ห้า วินะครับ เราก็กดแช่ไว้ จึ๊บ นะครับ มันก็จะกลับหน้า ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โปรแกรมที่สอง นะครับ on ไว้ผมตั้งไว้ สิบ วิ off ห้า ก็คือเหมือน ที หนึ่ง ที สอง ที หนึ่ง นะครับ หรือมันหน่วงเวลาอะไรประมาณนี้ที่เอาไปใช้งานนะครับ อยู่ที่การใช้งานนะครับ ผมก็จะกด ติ๊กตัวนี้ดูนะครับ มันจะขึ้นนะครับ มันจะหน่วงก่อน ห้า นาที ห้า วินาทีนะครับ แล้วก็มา on นะครับ อันนี้โปรแกรมที่สองนะครับ หยุดนะครับ เราต้องมากดใหม่ มันจะหน่วงก่อน ถ้ามัน ถ้าเราเผลอมากดติ๊กอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ตัวนี้มันก็จะเริ่มใหม่นะครับ จะเริ่มหน่วงใหม่ อันนี้เป็นการเซตเวลาสำหรับพวก ตั้งการหมุนการกลับมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน่วงเวลานะครับ เพื่อให้ทำงาน ก็นำไปประยุกต์ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู สองจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง สองจุดสอง โอ พี นี่ผมตั้งไว้ที่ สิบ นะครับ on on time นะครับ ซี แอล ตั้งไว้ที่ ห้า เหมือนเดิม อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่างกันเหมือนที่ผมบอกว่าโปรแกรมนี้ เราจะลองให้ดูนะครับ กด มันก็จะหน่วงไปห้าเหมือนเดิมนะครับ สิบวิโหลดทำงานนะครับ โอเค ไปโปรแกรมที่สามเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โปรแกรมที่สามนะครับ มันก็จะมีสามฟังก์ชัน มี โอ พี on time นะครับ แล้วก็ off time นะครับ แล้วก็มี แอล โอ พี นะครับ ก็คือเป็น cycle time นะครับ แต่ต้องมันต้องกดติ๊กนะครับ หรือกดสวิตช์อีกนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน โอ พี นี้ผมตั้งไว้ที่สิบ ถ้าเราจะเปลี่ยนทศนิยมเนี่ยนะครับ เรามากดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ กด stop นะครับ ก็จะเปลี่ยนจุดทศนิยมว่าเราตามที่เราต้องการนะครับ ต่อไปก็เป็น ซี แอล นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ห้าวิ ฟังก์ชันการทำงาน แอล โอ พี นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็กดชึบนะครับ กลับมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ กดเซตมาที่หน้าโปรแกรม ทีนี้เราก็จะสั่งเป็นติ๊กนะครับ โปรแกรมที่ สามจุดหนึ่ง นี้ จะ on time ก่อนนะครับ จะสั่งโหลดทำงานก่อนปื๊ดไปนะครับ แล้วจะปิดนะครับ ห้าวิ มันก็จะหมุนสลับกันไปอยู่เงี้ยครับ พวกนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับไปการทำงาน พวกเครื่องคั่วนะครับ กับมอเตอร์ ดี ซี นะครับ พวกการให้น้ำพวกนี้นะครับ จะเป็นรอบๆพวกนี้ ทีนี้เขาต้องมาคุมด้วยตัวใหญ่ก่อนนะครับ ก่อนเซตวันเวลาเขาต้องการให้ถี่เขาใช้พวก พวกเนี้ยนะครับ เป็น timer ดี ซี เนี่ย เพราะพวกนี้มันใช้ได้อยู่แล้วกับ สามสิบ โวลต์นะครับ maximum การทำงานตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเรามากดปุ่ม reset มันอีกทีนึงปุ๊บ มันก็จะเริ่มใหม่ เท่านี้เองนะครับ หน้าตามก็จะเป็นโปรแกรมที่สาม นะครับ มาดูโปรแกรมที่สี่ นะครับ โปรแกรมที่สี่จึ๊บโปรแกรมที่สี่แล้วก็มาอัพ โปรแกรมที่สี่ก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเซตดูกดแช่ไว้ปุ๊บ ก็จะขึ้น โอ พี นะครับ ก็คือ on time ทีนี้ผมเซตไว้ สิบ นะครับ เอาไว้สัก ห้า แล้วกัน กดดาวลงนะครับ ทุกตัวก็จะกด ปุ่ม reset หรือปุ่มติ๊กเนี่ยนะครับ ก็คือหรือปุ่มตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดู ตัวนี้นะครับ สองตัวเนี่ย แต่ผมเอามาต่อให้มันทำง่ายๆนะครับ ใช้หลักการทำงาน ผมกดแล้วนะครับ นี่โหลดก็ทำงาน ตัวนี้มันก็จะเหมือนเมนนวลนะครับ เป็นกด direct ก็คือต่อไฟตรงใช้งานเลย โอเค มีอะไรอีกไหม ตัวนี้มันก็เป็น relay ใช้ ทำงานได้หลากหลายนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ผมเอามาประยุกต์การใช้มอนิเตอร์ ตัวไฟ นะครับ ตัวเนี้ย แสดงสังเกตว่าตู้เวลาตู้ เด็กเล่น เครื่องเล่นอะไรเงี้ย มอนิเตอร์ ถ้าหมดเวลาพวกเนี้ย ก็จะเป็นตัวเซต แล้วก็แสดงไฟหน้าจอให้ทำงาน นะครับ ว่าจะให้โชว์สีเขียวว่า แสดงแล้วนะ มากดปุ่มรีเซ็ตหรือมาหยอดเหรียญใหม่ก็ได้นะครับ โอเค หรืองานควบคุมมอเตอร์เป็น ดี ซี มอเตอร์นะครับ พวกนี้มันก็ทำงาน ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ ราคาก็ไม่แพง เอ่อ ปัญหาอื่นๆ อาจจะมีกดปุ่มยากแค่นั้นเองนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ทำได้เป็นแบบ ซี แอล เอ้ย ไม่ใช่ เอ็น ซี ก็ได้นะครับ ซึ่งผมต่อ เอ็น ซี เป็นสีแดง ถ้าไม่ใช่งานไฟก็จะแสดงผล เดี๋ยวไปดู การทดสอบ การ ทำไฟมอนิเตอร์ อันนี้เป็นรถ ตีนตะขาบของเล่นนะครับ เพื่อแสดงผลในการควบคุม โอเค วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งาน timer relay สำหรับควบคุมมอเตอร์นะครับ ที่เราเซตไว้นะครับ คลิปที่แล้วเราก็จะเห็นวงจรการตั้งเวลาการทำงานของมันนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบระบบนะครับ อันนี้ timer relay เราจะอยู่ในนี้นะครับนะครับ ตัวนี้ก็เป็น trigger สำหรับกดนะครับอันนี้พอดีลูกค้าสั่งไว้นะครับ อันนี้เราเซตไว้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ โดยการใช้ trig เป็นตัวสตาร์ทนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ อันนี้เป็น Input นะครับ Output Output ก็จะออกมานะครับ ออกมาที่ปั๊มนะครับนะครับ Output ก็จะออกมาที่ปั๊มนี่ครับเป็นปั๊ม ทีนี้เรามาทดสอบระบบกันนะครับ ตอนแรกวงจรจะถูกปิดหมดนะครับ ยังไม่มีไฟเข้าระบบนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับพวกตั้งเครื่องเล่นนะครับ ที่คิดเงินนะครับ เช่นรถโยกรถอะไรของเด็กเล่นที่เหมาะสำหรับควบคุมเวลานะครับ การประยุกต์การใช้งานมันก็จะมีข้อจำกัดคือบางทีเราไม่ต้องหยอดเหรียญเราใช้เวลาจับนาฬิกาให้เครื่องหยุดเลยนะครับ พอเรา on ปุ๊บนะครับ หน้าตามันก็จะมีไฟ on ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ มอเตอร์ก็ยังไม่ทำงานนะครับ ต่อไปเราจะกด ตอนนี้ไฟก็ยังไม่มีไฟออกนะครับ นะครับ ก็ยังไม่มีไฟออก ทีเนี้ยพอ timer มันก็จะมี set mode มันประมาณสักห้าวินะครับ เราก็แค่กดเห็นไหมครับ ตัวมอเตอร์ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนเมื่อมันถึงเวลาเวลานะครับ ไฟแดงมันก็จะหยุดการทำงาน ตัวนี้ก็จะโชว์ไฟ status ว่าเห็นคนก็จะเห็นง่ายนะครับ อันนี้เป็นไฟมอนิเตอร์ แอล อี ดี สีเขียวสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้สมมติเป็นเป็นมอเตอร์ที่เราควบคุมนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อน แค่นี้นะครับ มันก็ง่ายๆ สวิตช์ก็เป็นแบบผลักนะครับ ก็ทำงานได้ง่าย ขอบคุณครับที่ติดตามชม ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม สำหรับการใช้งาน timer relay ในรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีการใช้งานที่หลากหลายมาก นอกจากใช้ระบบฟาร์มนะครับ อันนี้เป็นควบคุมปั๊มน้ำสำหรับพ่นให้เรามอนิเตอร์ บางทีเราก็จะมองนี้ขึ้นอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้อยู่ข้างในนะครับ เป็นไฟแสดงผลว่าให้ปั๊มน้ำขนาดเล็กเราทำงาน โอเค อันนี้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ ขอบคุณครับที่ติดตามชม ออนนิออร์แกนิคฟาร์ม สวัสดีครับ